เรามาต่อกันนะครับกับ อี พี สองนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการ อันนี้เป็นงาน ทำถนนตรงนี้นะครับ เพื่อจะสร้างรีสอร์ทนะครับ อันนี้ก็เป็นการขุดเจาะ ครับ แล้วก็เอาหินใส่รถไปถมตรงอื่นนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นนี่นะฮะกำลังขุดเจาะทำรีสอร์ทนะครับ ตรงนี้ อ่า เราได้ว่าจ้างมานะครับ เอาขนเลยอ่า คันนี้ก็วิ่งต่อนะครับ ดืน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 เอาหลบหน่อยหลบหน่อยแล้ว รถจะวิ่งแล้ว รถวิ่งแล้ว หลบหน่อยอ้าวหลบประกอบหลบก่อนครับ เดี๋ยว คันนี้หลบก่อนนะครับ รถสิบล้อจะวิ่งไปก่อนนะครับ อ่า ตัวชูโรงก็เป็นสิบล้อนะครับ อ้าว ปุช เท อ้าว แมคโคร แมคโครวิ่งต่อครับ แมคโคร แมคโครมาแล้ว แมคโครมาช่วยแล้วครับ อ่า มีสิบล้ออีกคันไหมครับ ตู้ตู้ตู้ โทรตาม ฮัลโหล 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 มีสิบล้ออีกคันไหมอ่า อ่า มีมาอีกคันนึงครับอืมบืน อ่า เป็นหัวรุ่นเก่านะครับ อ่า จอยครับ ไมโครตัก ไมโครตัก อืม ปุ้ง อืม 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 อ่า ตักแล้ว ตักแล้ว แล้ว ตักยังไวตักยังไว ยังไว อืม ตักไวเลย อ่า นี่เป็นเนินโคกแล้ว นี่ก็วิ่งต่อ บืน เท่ อันนี้รถขุดเจาะแล้ว ขุดเจาะกำลังไป อ่า พื้นที่ใหญ่มากเลย เราจะทำไงต่อดี อ่า จะสิบล้อมาแล้ว ลุยกันต่อครับ อ๋อ อ่า เป็นถนนดีเลยครับ นี่ถนนเริ่มเละแล้ว รถเกตบอก อ่า เดี๋ยวได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเกตนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ